สวัสดีครับนักศึกษา หัวข้อวันนี้คือการใช้โปรแกรม PowerPoint เพื่องาน Presentation นะครับ โดยผมได้เตรียมหัวข้อไว้ด้วยกันดังนี้ หนึ่ง เทคนิคการจัดการฟอนต์ หมายความว่าเราสามารถควบคุมฟอนต์ยังไง ให้ได้ฟอนต์ตามที่เราต้องการ โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องมาเปลี่ยนทีละฟอนต์ หรือทุกสไลด์เปลี่ยนฟอนต์ทุกสไลด์นั่นเอง เราสามารถควบคุมด้วยการเปลี่ยนฟอนต์ครั้งเดียว แล้วมีผลกับทุกสไลด์ได้ หัวข้อที่ สอง คือเทคนิคการจัดการแม่แบบสไลด์ ยกตัวอย่างเช่นการออกแบบเทมเพลตต่างๆ การใส่โลโก้ให้กับสไลด์ต่างๆของเรา ปกติเราจะใส่ยังไง เช่นใส่ทุกสไลด์เอง หรือใส่ครั้งเดียวนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะได้เรียนรู้กัน สาม เทคนิคการใช้เครื่องมือ Drawing เช่นการวาดรูปต่างๆ เราจะมีวิธีการวาดอย่างไร เพื่อให้ได้ชิ้นงานที่เราต้องการ โดยที่ไม่จำเป็นต้องไปดาวน์โหลดจากอินเทอร์เน็ตนะครับ หัวข้อที่ สี่ เทคนิคการสร้างแอนิเมชันเพื่อลำดับการนำเสนอให้ดูน่าสนใจ หัวข้อที่ ห้า ก็คือเทคนิคการลดขนาดภาพ ปกติเราเอาภาพจากกล้องดิจิตอลเอาเข้ามาในใส่ PowerPoint เลย หรือใส่ใส่ไฟล์นำเสนอเลยนะครับ จะพบว่าไฟล์ค่อนข้างใหญ่ เราควรจะต้องบีบอัดไฟล์ให้เรียบร้อยก่อนที่จะเซฟนั่นเอง เพื่อให้ไฟล์มีขนาดเล็กแล้วกิน resource ของเครื่องให้น้อยลง อีกหัวข้อหนึ่งก็คือการฝังฟอนต์เพื่องานไม่เพี้ยน เพราะปกติการนำเสนอด้วย PowerPoint ผู้สร้างสรรค์ PowerPoint หรือผู้ที่จะนำเสนอ PowerPoint สร้างด้วยฟอนต์แปลก หรือฟอนต์ที่ไม่ได้มีอยู่บนคอมพิวเตอร์ทุกเครื่องนะครับ จึงจำเป็นต้องกำหนดการฝังฟอนต์นั่นเองนะครับ หัวข้อสุดท้ายคือการฝึกปฏิบัติตามตัวอย่าง ซึ่งผมได้เตรียมไฟล์ไว้ทั้งหมด ห้า เวิร์กช็อป นักศึกษาสามารถปฏิบัติตามได้ ส่วนอันนี้เป็นการให้ดาวน์โหลดไฟล์ที่เกี่ยวข้องเพื่อใช้ในการเรียนการสอนในครั้งนี้ สามารถดาวน์โหลดไฟล์ต่างๆ รูปภาพที่เตรียมไว้ให้เพื่อที่นักศึกษาจะได้ไม่ต้องไปหาเองนะครับ ได้เตรียมไฟล์เอาไว้ให้อยู่แล้ว สามารถดาวน์โหลดได้จาก ยู อาร์ แอล ที่กำหนดนี้ ก่อนที่จะไปลงรายละเอียด การจัดการเรื่องฟอนต์ การจัดการเรื่องแม่แบบสไลด์ ขออนุญาตนำเสนอปัญหาการใช้ PowerPoint ก่อน จากภาพตัวอย่างนี้นักศึกษาคิดว่า การนำเสนอมีปัญหาหรือไม่ ให้เวลา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีใช่ไหมครับ ปัญหาการนำเสนอในส่วนนี้ก็คือทางด้านซ้าย คือการนำเสนอที่เป็นตัวเลข จะพบว่าตัวเลขที่นำเสนอนั้นอ่านไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจความหมายว่ามันคืออะไร ส่วนทางด้านขวาปัญหาของฟอนต์นั่นเองนะครับ จะพบว่าฟอนต์ที่อยู่บน shape ลูกศรต่างๆ อยู่บน shape สีฟ้า มีขนาดใหญ่กว่า shape ปัญหานี้อาจจะสันนิษฐานได้ว่าฟอนต์นะครับที่เอามาใช้ไม่มีอยู่บนเครื่องนี้นั่นเอง หรืออีกปัญหาหนึ่ง ผู้สร้างสรรค์ลาก Text Box มาวางบน shape แล้วพิมพ์งานอีกครั้งหนึ่ง และไม่ได้กำหนดฟอนต์ให้ถูกต้องนั่นเองนะครับ ส่วนตัวอย่างนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่นำเสนอนักศึกษาลอง พิจารณาดูนะครับ ถ้าสมมุตินักศึกษากำลัง Presentation Present งาน Brief งาน ใช้ PowerPoint ในการนำเสนอ และพบว่า Presentation ของเราเป็นแบบนี้ ลูกค้าจะซื้องานเราไหม ลูกค้าจะเชื่อถือเราไหม เราสร้าง PowerPoint ออกมาแล้วปรากฏการแสดงผลที่ไม่รู้เรื่องนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างปัญหาของ PowerPoint ให้นักศึกษาทราบนั่นเอง ก่อนจะไปลง detail ขอมาเน้นย้ำในส่วนของ ยู อาร์ แอล ก่อน ยู อาร์ แอล ผมเคยพูดในเรื่องของเอกสาร Word หรือในการอ้างอิงไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ อันนี้ผมขออนุญาตเน้นย้ำอีกรอบหนึ่งก็คือ การเอา ยู อาร์ แอล ที่เป็นภาษาไทยมาประกอบเอกสาร ไฟล์นำเสนอ โปสเตอร์ แผ่นพับ อินโฟกราฟิกต่างๆ สิ่งที่นักศึกษาไม่ควรทำก็คือ ยู อาร์ แอล แบบนี้ สิ่งที่นักควรจะต้องใช้ก็คือ ยู อาร์ แอล แบบนี้เท่านั้นนะครับ อันนี้ผมขออนุญาตยกตัวอย่างให้ดูอีกครั้งหนึ่ง ผมเข้าวิกิพีเดีย ผมเข้าไปที่ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ จะสังเกตเห็นว่า ยู อาร์ แอล เป็นแบบนี้ นักศึกษาส่วนใหญ่ก็จะ Copy ยู อาร์ แอล นี้มาแปะบนเอกสารของเรา ซึ่งจะพบว่าข้อความภาษาไทยถูกเข้ารหัสเป็น เปอร์เซ็นต์ อี ศูนย์ เปอร์เซ็นต์ บี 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 ปุ๊บ ซึ่งไม่รู้เรื่องนะครับ สิ่งที่ควรจะต้องปรากฏในเอกสาร ในสไลด์ ในสื่อต่างๆของเรา ควรจะต้องปรากฏเช่นนี้เท่านั้น จะพบว่า ยู อาร์ แอล แบบที่สอง กับ ยู อาร์ แอล แบบแรก แบบไหนที่เหมาะสมกับการนำไปใช้มากกว่ากัน อันนี้นักศึกษาลองพิจารณาดูนะครับ ฉะนั้นสิ่งที่เราเห็นอยู่บน ยู อาร์ แอล เป็นอย่างไร เราก็เอามาใส่บนงานของเรานั่นเอง ถามว่าสามารถพิมพ์ย้อนกลับไปได้ไหม ก็ Copy ใส่ก็กลับไปที่หน้าเดิมนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นสไลด์นี้นักศึกษาอย่าลืมทำแบบล่างให้ถูกต้องนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ เพื่อเอามาประกอบในส่วนของการทำ citation หรือบรรณานุกรม ซึ่งบางครั้งอาจจะไปปรากฏอยู่บนโปรแกรม Zotero ที่ผมได้แนะนำไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นทำให้ถูกต้องแบบนี้กับแบบล่างแบบไหนถูกต้อง แบบล่างใช่ไหม ถ้าไม่ใช่แบบบนใช่ไหมนะครับ เพราะฉะนั้นตรวจสอบงานของเราก่อนที่จะส่งให้ผมนะครับ ก่อนไปเริ่ม PowerPoint สิ่งที่นักศึกษาควรจะต้องทำก็คือการกำหนดขนาดของสไลด์ ในการกำหนดขนาดของสไลด์บางครั้ง สไลด์ที่เราทำนั้นอาจจะมีขนาดที่ไม่ใช่สิ่งที่โปรแกรมกำหนดให้ในตอนนี้ บางครั้งอาจจะต้องกำหนดขนาดตามโปรเจคเตอร์หรือกำหนดขนาดตามสิ่งที่เขากำหนดมาว่าเราต้องสร้างสไลด์ขนาดเท่าไหร่นั่นเอง หรือเอา PowerPoint ตัวนี้มาทำอินโฟกราฟิก เราก็สามารถกำหนดขนาดตามที่เราต้องการได้นั่นเอง วิธีการก็คือ เปิดสไลด์ใหม่นะครับ สิ่งที่ก่อนจะเริ่มสร้าง PowerPoint หรือสร้างสไลด์ มากำหนดขนาดที่เมนู Design กำหนดขนาดเป็น สี่ต่อสาม อันนี้เป็นขนาดสี่เหลี่ยมจัตุรัสกึ่งจัตุรัสนั่นเองไม่จัตุรัส ร้อยเปอร์เซ็นต์ สไลด์ สี่ต่อสาม เป็นสไลด์ขนาดที่โปรเจคเตอร์เครื่องเก่าๆ รุ่นเก่าๆ นะครับ แต่รุ่นใหม่ๆ หรือจอใหม่ๆ ส่วนใหญ่จะเป็นขนาดที่มี สิบหกต่อเก้า นะครับ ซึ่งเป็น default ที่โปรแกรมเตรียมไว้ให้ แต่ถ้าเราต้องการสไลด์ที่มีขนาดมากกว่านี้นะครับ เราสามารถกำหนดขนาดสไลด์ใหม่ด้วย Custom Slide แล้วเลือกสไลด์ตามที่เราต้องการ ฉะนั้นงานที่ผมให้สร้างอินโฟกราฟิก ถ้านักศึกษาไม่ได้ไปใช้โปรแกรมอินโฟกราฟิกที่เป็น online tool ต่างๆ Canva ต่างๆ Piktochart ต่างๆ Word ต่างๆ เราสามารถใช้ PowerPoint สร้างได้ แต่นักศึกษาต้องกำหนดขนาดกระดาษตามที่นักศึกษาต้องการนำเสนอ จะเป็นแนวตั้งแนวนอนจากคำสั่ง Slide Size แล้วก็ Custom Slide Size นั่นเอง